สูง
แกงแล้วแล้วบาด
ป้า ยั่วๆ เป็นตาแซ่บแท้บัด ฮะ
ไอทวนๆ เลย
นายทวนทวน
บ่แล้ว เอาได้กินก็กินแกงนอน
แซ่บ
ยาย
ดีค่ะทุกคน แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ หน่อไม้สดสด ไว้แกง แกงหน่อไม้ นึ่งข้าว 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 พอกัน ใส่หัวหน่อไม้
สดจากต้นเลยบ่
หน่อไม้สดสดจากกอ ปอกไว้แกง
ปาดโธ่ อ่อนตัวนี้
อ่อนอ่อน ปอกแล้วเดี๋ยวไปสับ
ปาดโธ่
เห็นเขียวๆ จังซี่อ่อนนั่นน่ะ อ่อนขนาด เนี่ย อ่อนๆ หนึ่งเขียวๆ นี่ เพราะว่าแก่เลย ฝานหน่อไม้ไว้แกงเด้อทุกคน แกงหน่อไม้นำกันเด้อ ฝานก่อน ฝานน้อยๆ บางๆ ง่ายๆ นะ ฝานแล้วก็สิไปต้ม ต้มแล้วจังมาแกง เสียวมือเลย พอแล้ว ถ้าเอาตอนอ่อนซะก่อน จะลงหม้อแล้ว มาต้มก่อน เทลงหม้อเลย ต้มไว้ก่อน มันขม โอ้ย ลืมตัวนี้ สองอันนี่ ต้มให้มันเซาขมก่อนจังมาแกงแค่นี้ละบัดนี้ ถ้าเบิ่งตอนแกงบัดนี้
สูง
แกงแล้วแล้วบาดทีนี้เบ้อ
ป้ายั่วยั่วเป็นตาแซ่บแท้บัด ฮะ
หายทวนๆเลย
นายทวนทวน
บ่แล้วบ่ได้กินก็กินแกงนอน
แซ่บแซ่บ ฮ้อนๆอยู่
มาเด้ออร่อย แกงหน่อไม้อร่อยอร่อย
หล่นเลย
เอาในกระดาษ
ข้าวเหนียว
พิมพ์กระดาษมาเถอะสู้ๆมา
เอาป่นป้าบ่เอาบ่
เอามาแน่แผ่นในตู้ เอากินมาหมด
ฮ้อน ฮ้อนคือเราว่าละ
โอ้ ลืมเขาก่อน
เดี๋ยวท่านผู้ชมมากินได้ไหมล่ะเออ
ลืมยาก่อนนานเอายังก่อน เอิ้นท่านผู้ชมมากินนะ
มาเด้อผู้ใดยาก
มาเด้อท่านผู้ชมมาเด้อมากินน้ำเดียวเด้อ
ผู้ใดยาก กินยังไม่ได้ฮ้อน
ลวกปากอยู่เนี่ย
แกงหน่อไม้ ฮ้อนอีหลีสิ
กล้วยบ่เป็นราคา
นี่แต่ข้างหลัง
อิ่มแล้วเด้อทุกคนแกงหน่อไม้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง Pol silver Channel เนี่ยเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าทุกคน ดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ